สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ที่ขายเหลือกันก็ไปดูกันเลย มีอยู่สามอันก็ไปดูกัน แพ็คแรกเป็นแพ็คนี้ วาฟเฟิลกับโดนัทนะคะ ราคาแพ็คละสามสิบชิ้นละสิบห้าบาท แพ็คละสามสิบ รอทอบอสี่สิบบาทนะ เอ้ยรอทบอสามสิบ โอเค ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ โอเค สิบห้าบาทเหมือนกันนะ ชิ้นละสิบห้าบาท แต่ถ้าเป็นแพ็คแพ็คละสามสิบ ไม่รวมค่าส่งนะ เราลดนะ เพราะว่ามันเหลือน้อยแล้ว ก็ถ้าสามชิ้นนี้หมดจะเป็นรับของใหม่มาขายนะ นี่นะทั้งหมดนี้ ก็วันนี้นะคะ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะ บาย